ค,คุณหัวตกลงใช่คนนี้หรืออีกสองตัวนี่หมดจำผิดแล้วพี่นภพรบอกว่าเขาเป็นคนขับรถใช่ไหมใช่ตอนนี้เป็นคนถือดอกไม้ให้หน่อยนักมากโอตอนหัเนี่อะตึ๊ง คือผม,ผมบอกกินๆเด้อฉันรู้ก็มาวันนี้ก็ไม่ต้องกลับไปลาดบุรีหรอกทำไมอ่ะเพราะก็กลับไปลาดบุรีแล้วก็ต้องกลับมานี่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็บไหมไม่ดีใจ เราไม่เผื่อแน่เนี่ยมนันไม่ใช่อกเราไ็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับนะไม่ใช่ก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆมาเป็นกำลังใจให้ก็อยากบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอด พี่โยบอกว่าถ้าพี่โนหอมแก้มดำดงใจหนึ่งหมื่นบาทพี่ยโอเคป่วโอเค่ะรอหอโอแบบนี้มันหอมไม่ได้มันเผินแกนั้นหอมเป็งขวัญแข็งกั <c oughs> คุณนะคะค <NBC. S 2> ุณนะคะก็พเล็กๆแต่ได้มีกำลังใจนะรู้วาต้งขอบคุณ <Asia> พ <scratches> ี่โยนะครับก็จะพยนี้เกิดขึ้นจากพี่โยนะครับก็ขอบคุณพี่โยด้วยครับพี่ร้องเพลงด้วยร้องเพลงรเพลนู้เต้นมัไม่เคยมาแบบนี้ร้องเพลงด้ด้วยนะ